นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์พรายคู่ของหลวงปู่สุขวัดหนองฆ้อครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคาถาหลวงปู่ทิมไหมครับ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สุนะโมทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ อิติสุขโตแปลว่าผู้มาดีแล้วก็ผู้ไปดี อรหังนี่เป็นพระพุทธคุณบทต้นแปลว่าไกลจากกิเลส พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะโมพุทธายะเป็นคาถาที่เรียกว่าหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ สุนะโมนี่เป็นคาถาที่เรียกหัวใจขุนแผน มะอะอุคือหัวใจพระไตรปิฎกอันประกอบด้วยพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและก็พระอภิธรรมปิฎก ทุกขังคือความทนอยู่ในสภาพเดิมๆแบบถาวรไม่ได้ อนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรเปลี่ยนแปรปรวนไปตามเหตุและปัจจัยและอนัตตา คือความไม่มีตัวตนไม่มีเจ้าของ พระคาถาบทนี้หลวงปู่ทิมท่านได้ใช้บรรจุลงในพระขุนแผน ที่ท่านได้เมตตาจัดสร้างขึ้นและก็ได้เมตตาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ของท่าน หลวงปู่ทิมท่านมีลูกศิษย์อยู่หลายรูปอาทิเช่นหลวงปู่แก้วหลวงพ่อสาครหลวงพ่อศิลป์หลวงพ่อทองสุข แต่ละรูปนั้นเป็นที่รู้จักของชาวบ้านแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนั้นถือได้ว่าเป็นมรดกของโลกก็ว่าได้ และก็ยังเป็นต้นแบบของการจัดสร้างวัตถุมงคลในยุคปัจจุบัน หากพูดถึงเรื่องวัตถุมงคลแล้ววัตถุมงคลที่เป็นที่รู้จักก็คือ พระผงขุนแผนพรายกุมาร พระผงเสียนโตพระผงพรายคู่ พระปิดตาพระกริ่งชินบัญชร หลวงปู่ทิมท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตเอาไว้มีทั้งในวัดและนอกวัด หลวงปู่ทิมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ทรงวิทยาคมแก่กล้า สรรพวิชาของท่านไม่เป็นสองรองใครในยุคนั้น อีกทั้งท่านยังเปี่ยมล้นด้วยความเมตตาต่อลูกศิษย์ที่มากราบนมัสการ และก็ยังเมตตาถ่ายทอดวิชาให้ลูกศิษย์ของท่านอย่างไม่มีปิดบัง หลวงปู่แก้วนี่เป็นศิษย์คู่บารมีหลวงปู่ทิม หลวงปู่แก้วมาบวชเมื่อวัยชราแล้ว ท่านศรัทธาในองค์หลวงปู่ทิมมากเหมือนพ่อแม่ของท่าน เมื่อครั้งท่านยังเป็นฆราวาสท่านมีวิชาอาคมที่แก่กล้า ทางด้านมหาอุด ศักเสกเลขยันว่านยาต่างๆนี่ท่านเก่งมาก ยิ่งเรื่องกสิณไฟ ท่านเก่งมาก ท่านสามารถอ่านหนังสือในที่มืดได้โดยไม่จุดไฟ แม้แต่เวลานอนท่านเองก็ยังมีสติอยู่ตลอดเวลา หากมีอะไรเข้าใกล้เนี่ยท่านจะรู้สึกทันที ท่านจะจำวัดไม่เป็นที่ย้ายที่พักจำวัดอยู่เสมอ ตามนิสัยเดิมของท่านเมื่อครั้งยังเป็นฆราวาสอยู่ หลวงปู่แก้วท่านมีศิษย์อยู่มากและที่เป็นที่รู้จักก็คือหลวงพ่อทองสุขกับหลวงพ่อนาค หลวงพ่อทองสุขนั้นท่านได้บวชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย โดยมีหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อสร้อยเป็นพระกรรมวาจาจารย์และหลวงพ่อทองสุขได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองพวา อยู่กับหลวงปู่แก้วหลวงปู่แก้วท่านได้เมตตาถ่ายทอดวิชาอาคมของท่านให้จนหมดทุกวิชา แล้วท่านยังได้พาหลวงพ่อทองสุขไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ทิม วันไหนหลวงปู่แก้วท่านเดินทางไปวัดละหารไร่ ท่านก็จะให้หลวงพ่อทองสุขตามท่านไปด้วย หลวงพ่อทองสุขท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความจำดี มีสติปัญญาเฉียบแหลมสามารถที่จะเรียนรู้สรรพวิชาที่หลวงปู่ทิมหลวงปู่แก้วท่านสอนให้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งท่านยังชอบเรียนรู้เรื่องว่านยาสมุนไพรเป็นอย่างมาก และท่านยังได้เอาความรู้ที่ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาช่วยสงเคราะห์ญาติโยม ว่านแต่ละชนิดที่สรรพคุณแตกต่างกัน บางตัวมีพุทธคุณในตัวแตกต่างกัน ว่านที่เด่นทางมหาเสน่ห์ก็ได้แก่ว่านดอกทองว่านเสน่ห์จันทร์ ว่านจุงนางว่านร้อยนางกาฝากรักกาฝากยม ว่านเหล่านี้นำมาสร้างวัตถุมงคลจะมีพุทธคุณไปในทางเมตตา หรือนำมาเคี้ยวทำเป็นสีผึ้ง ว่านสบู่เลือดว่านคางคก จะเด่นด้านคงกระพันชาตรี ว่านไพรดำว่านเหล่านี้เมื่อนำมาบดผสมกันแล้วจะนำมาสร้างวัตถุมงคลจะมีพุทธคุณสูง หลวงปู่ทิมหลวงปู่แก้วท่านมีวิชาแก่กล้า วัตถุมงคลของท่านจึงมีพุทธคุณสูง พระผงที่ท่านสร้างแล้วก็เป็นที่นิยมบูชา ได้แก่พระผงพรายกุมารและพรายคู่พรายเพชรพรายบัว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่เด่นทางด้านเมตตามาก พระผงพรายคู่นี่ถือว่าเป็นพระผงที่มีมวลสาร ผงพรายกุมารเยอะมาก ผงพรายกุมารเนี่ยถือว่าเป็นผงวิเศษที่หลวงปู่ทิมท่านได้เมตตาจัดสร้างขึ้นเอาไว้ วิธีการทำผงพรายกุมารนั้นยากมาก นอกจากหลวงปู่ทิมแล้วไม่มีลูกศิษย์คนไหนทำผงพรายกุมารได้อีกเลย ถึงแม้จะได้เรียนมาแต่ก็ไม่กล้าทำ ผงพรายกุมารนี้ทำขึ้นจากกระดูกของคนตายท้องกลมที่ตายวันเสาร์และเผาวันอังคาร ซึ่งมีความเฮี้ยนมากๆชาวบ้านในยุคนั้นจะรู้จักกันดีถึงเรื่องของความเฮี้ยนของแม่ส้มชาวบ้านในยุคนั้นกลัวกันมาก ด้วยบารมีหลวงปู่ทิมท่านเมตตาแม่ส้มแล้วก็ มานำเอาผงกระดูก มาทำผงพรายกุมาร อาศัยอำนาจแห่งพุทธคุณให้กลับร้ายกลายเป็นดี ผงพรายกุมารนี้ไม่ใช่ใครจะทำก็ได้หากไม่มีวิชาอาคมที่แก่กล้าแล้วก็มักจะมีอันเป็นไปหากว่านำไปใช้ในทางไม่ดีก็จะเกิดแต่สิ่งที่ไม่เป็นมงคล การที่เอากระดูกผีตายโหงเข้าบ้าน คนสมัยก่อนนี้เขาถือกันมากว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามห้ามนำเข้าบ้านเด็ดขาด ถ้านำเข้าบ้านจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนสติไม่ดีก็จะมีพวกหมอผีหรือพวกที่ชอบเล่นคุณไสยมนต์ดำ ที่ชอบแสวงหาผงกระดูกผีตายโหงนี้เอาไปใช้ทำคุณไสย ทำให้ผู้ถูกกระทำคุณไสยถึงขั้นตายกันเลยทีเดียว พระเกจิอาจารย์ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครทำผงพรายกุมาร ผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมจึงเป็นสิ่งล้ำค่าในปัจจุบัน ผงพรายแท้ๆจึงได้หายาก หลวงปู่ทิมท่านได้สร้างขุนแผนพรายคู่และหลวงปู่แก้วท่านก็ได้จัดสร้าง พระผงขุนแผนพรายคู่ตามรอยครูบาอาจารย์ หลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อท่านเป็นศิษย์หลวงปู่แก้ว จึงได้จัดสร้างพระผงพรายกุมารพรายคู่ตามแบบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่าน ได้รวบรวมสารและอธิษฐานจิตปลุกเสกมวลสารเป็นเวลานาน จนมั่นใจในพุทธคุณจึงได้เมตตาให้คุณนิพนธ์ระยองรีไซเคิล นำมวลสารไปจัดสร้างพระผงขุนแผนพรายกุมารพรายคู่ ทั้งผงพุทธคุณผงว่านร้อยแปด สีผึ้งหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทาบ สีผึ้งของท่านเองและที่ขาดไม่ได้คือผงพรายกุมาร ท่านได้บอกเอาไว้เสมอว่าหากจะใช้ผงพรายกุมารนั้น ให้เอาน้ำพุทธมนต์ไปด้วยเมื่อผสมผงพรายกุมารลงในมวลสารแล้ว ให้เอาน้ำพุทธมนต์พรมลงไปเพื่อให้เกิดพุทธคุณเพราะผงพรายกุมารนั้นแรงมาก ผู้ที่สัมผัสโดยตรงบางคนถึงขั้นไม่สบายก็เคยมี เพราะฉะนั้นน้ำพุทธมนต์จึงสำคัญมากขาดไม่ได้ เมื่อนำไปผสมแล้วให้จุดธูปขอขมาอัญเชิญบารมีหลวงปู่ทิม ให้ท่านอำนวยอวยพรให้การจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วค่อยทำการปั๊มเป็นองค์พระ ในการพุทธาภิเษกนั้นจะต้องทำให้ถูกต้องตามตำราโบราณ ต้องจัดชุดเครื่องบวงสรวงบายสีต่างๆให้ครบถ้วน จะขาดตกบกพร่องไม่ได้ ตั้งแต่อัญเชิญเทพเทวดาจนถึงพิธีพุทธาภิเษก หลวงพ่อทองสุขท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ตามตำราที่ท่านได้รับความเมตตา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านห้าวาระ จนท่านมั่นใจในพุทธคุณก่อนที่จะพุทธาภิเษก ท่านต้องดูฤกษ์อันเป็นมงคลตั้งแต่เอาพระเข้าโบสถ์ไปจนถึงวันนำวัตถุมงคลออกจากโบสถ์ จึงครบถ้วนตามตำรา ท่านว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดทำเล่นไม่ได้นะ คนที่เขาเอาวัตถุมงคลของเราไปใช้เขาก็หวังพึ่งพุทธคุณ จะทำอะไรต้องทำให้ดีสุกเอาเผากินเราไม่ทำ ถ้าไม่ดีเราไม่ทำเขาเอาไปแล้วเขาไม่ได้มาว่าเรา เมื่อลูกศิษย์เขาเอาไปใช้เราต้องดีเอาไปใช้แล้วชีวิตของเขาดีขึ้นฉันก็ดีใจแล้ว เหมือนกับลูกศิษย์ที่เขาอุตส่าห์เดินทางมาที่วัดเดินทางมาจากไกลๆ เขาก็หวังพึ่งเราเขามาแล้วก็ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การค้าการขาย ร่ำรวยมีกำไร มีชีวิตที่ดีขึ้นเงินทองไม่ขาดสาย มนต์ทุกบทคาถาทุกคาถาที่ฉันได้ร่ำเรียนมาเอาไปใช้หมด ไม่ว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหนุนดวงหนุนธาตุ กลับกลายเป็นดีเรื่องเมตตาเรื่องโชคลาภแคล้วคลาด ผู้ที่บูชาวัตถุมงคลไปแล้วก็ขอให้เป็นดั่งแก้วสารพัดนึก นึกสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา เมื่อถึงคราวคับขัน อำนาจแห่งพุทธคุณจะเข้าช่วยปกปักรักษาผ่อนหนักให้เป็นเบา วัตถุมงคลที่ฉันสร้างขึ้นมาฉันสร้างด้วยความตั้งใจทุกครั้ง เงินปัจจัยที่ญาติโยมเขาเสียสละมานั้นฉันได้นำเงินปัจจัยเหล่านั้น เอามาสร้างสาธารณประโยชน์ คือเราเป็นเพียงผู้นำทางให้ลูกศิษย์เท่านั้น เมื่อมีวัตถุมงคลเป็นเครื่องเตือนสติแล้วเราก็มีศีลสมาธิปัญญา บุญนะทำหลายคนก็เป็นบุญใหญ่ทำอะไรก็สำเร็จ ความสามัคคีของผู้มีจิตศรัทธาในการช่วยบำรุงวัดวาอารามให้คงสืบไป พระผงพรายกุมารพรายคู่นี้ ได้สร้างขึ้นเพื่อบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงช่วยพระศาสนาและสังคม ผู้ที่ร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลนั้นก็เหมือนกับร่วมกันสืบทอดพระศาสนาในทางหนึ่งตามกำลังของแต่ละคน การทำบุญนั้นหากทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว ผลก็จะเกิดในทันตาทั้งในชาตินี้หรือว่าชาติหน้า วัตถุมงคลของฉันต่อไปก็จะเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้เมตตาสร้างเอาไว้ให้ลูกศิษย์ได้บูชา เมื่อลูกศิษย์ได้บูชาไปแล้วต่างก็มีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองมากมาย ลูกศิษย์ท่านหนึ่งมีอาชีพรับราชการทหารอยู่ในจังหวัดราชบุรี ได้บูชาพระผงขุนแผนพรายกุมารพรายคู่ติดตัวอยู่ตลอด ก็มีทั้งโชคลาภเสร็จแล้วก็เกิดเรื่องที่น่าอัศจรรย์ขึ้น นายทหารท่านนี้เล่าว่าตนเองจะต้องไปฉีดวัคซีนโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ ตนเองก็ได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรีเพื่อเข้าคิวฉีดวัคซีนตามปกติ เมื่อถึงคิวของตน พยาบาลก็เอาเข็มวัคซีนมาฉีดที่บริเวณหัวไหล่ ของตน ปรากฏว่าเข็มแทงไม่เข้า แล้วก็มีลักษณะโค้งงอผิดรูป พยาบาลจึงได้เข็มใหม่มาเปลี่ยนเพื่อที่จะฉีดให้ตนเองอีกครั้ง พยาบาล เอาเข็มมาแทงบริเวณไหล่อีกครั้ง ปรากฏว่าเข็มก็งออีกครั้ง พยาบาลที่ฉีดจึงถามว่ามีอะไรดีทำไมถึงแทงเข็มไม่เข้าเปลี่ยนเข็มไปสองครั้งแล้วนะ ตนเองก็นึกได้ว่าตนเองได้แขวนพระขุนแผนพรายคู่หลวงปู่อยู่ จึงได้อาราธนาว่าตนเองจะฉีดวัคซีนขอให้ฉีดเข้า แล้วก็เอาพระที่ห้อยออกจากคอฝากกับคนข้างๆเอาไว้ พยาบาลจึงได้นำเข็มมาเปลี่ยนเป็นเข็มที่สามจึงได้แทงเข้าใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตนเองเลย ตนเชื่อมั่นและศรัทธาในหลวงพ่อทองสุขมาก เพราะตั้งแต่บูชาพระผงขุนแผนพรายคู่มา ตนเองก็มีโชคลาภอย่างไม่ขาดสาย ทั้งรางวัลลอตเตอรี่และรางวัลใต้ดิน อีกทั้งเป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่ ยิ่งมีประสบการณ์ที่ตัวเองฉีดวัคซีนแล้วเข็มแทงไม่เข้า ก็ยิ่งเชื่อว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นมีพุทธคุณสูง ทั้งเมตตาโชคลาภแคล้วคลาดมหาอุด ตนเองบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ไม่ห่างเลย แล้วก็ให้ญาติพี่น้องบูชาด้วยเช่นกัน เพราะตั้งแต่บูชามาไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะเจรจาค้าขายก็ขายดี มีกำไร ก่อนจะทำอะไรต้องอาราธนาบูชาตลอด อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็รู้สึกอุ่นใจ นอกจากนี้ยังมีลูกศิษย์ชาวบ้านหนองค้อซึ่งเป็นคนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ชิดกับวัดชื่อคุณนม เป็นชาวบ้านที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่มาก ทั้งครอบครัวนี่ศรัทธาหลวงพ่อมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ หากมีงานวัดก็จะมาทำบุญอยู่เป็นประจำ คุณหนุ่มเล่าว่าตั้งแต่ได้บูชาพระผงขุนแผนกุมารพลายคู่ ตัวเองก็มีโชคลาภ ก้อนใหญ่ทั้งรางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวสองตัวแล้วก็รางวัลอีกหลายรางวัล เป็นเวลาหลายงวดติดติดกันอย่างไม่คาดคิด เพราะตั้งแต่บูชามาก็มีโชคแบบนี้ติดกัน รวมแล้ว เป็นจำนวนมากจนมีคนถามว่า ทำไมมีโชคบ่อยจังจึงได้ตอบเขาไปว่า ตัวเองบูชาพระผงขุนแผนพรายคู่ ก่อนเสี่ยงโชคทุกครั้งอาราธนาขอบารมีหลวงพ่อทุกครั้งเรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของตนเองเพราะตนเองก็ได้คุยกับเพื่อนหลายคนอยู่เหมือนกันว่าบูชาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง บางคนก็มีโชคลาภบางคนก็ค้าขายดีแตกต่างกันไป ส่วนตัวเองนั้นมีโชคลาภอย่างไม่ขาดสายมีเงินไม่ขาดสาย ติดต่อค้าขายดีนักเหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกว่าดีนัก ในแต่ละวันก็จะมีลูกศิษย์เดินทางมากราบขอพรหลวงพ่อทองสุขไม่ขาดสาย ทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนทั่วๆไป ก็เดินทางมากราบท่านอย่างไม่ขาดสาย ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งมีผู้ศรัทธาหลั่งไหลมาทำบุญที่วัดหนองค้อ ด้วยความที่วัดนั้นอยู่ห่างจากเมือง การเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่รถโดยสารก็ไม่มีผ่าน แต่ก็ยังมีลูกศิษย์เดินทางมาลูกศิษย์บางคนมากราบท่าน แล้วก็ขอพรกันไปต่างๆนานาตามแต่ตนเองปรารถนา ลูกศิษย์ท่านหนึ่งกล่าวว่าเคยมากราบหลวงพ่อท่านตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นตนเองตกงานใหม่ๆไม่มีรายได้ไม่ค่อยมีเงิน ตนเองได้ชวนเพื่อนมากราบหลวงพ่อเพื่อขอพร ว่าตนเองจะไปสมัครงานขอให้ได้งานจึงได้เรียนถามหลวงพ่อท่านว่าหลวงพ่อครับ ถ้าผมจะไปสมัครงาน จะได้งานทำไหมครับ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่าเดี๋ยวก็ได้ท่านไม่ได้ตอบอะไรมากมายเสร็จแล้วตนเองก็กราบลาท่าน ผ่านไปสามวันบริษัทที่ตนเองสมัครงานเอาไว้ก็โทรมานัดสอบ ตัวเองก็ไปสอบก่อนไปตัวเองได้อาราธนาพระผงขุนแผนพรายคู่ ว่าวันนี้ตนเองจะไปสอบขอให้ตนเองสอบผ่านแล้วก็ได้ทำงานด้วยเถิด การสอบในวันนั้นเป็นการสอบที่จะแจ้งผลภายหลังจากสอบเสร็จ ก่อนเข้าห้องตนเองก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน ก่อนเข้าจึงท่องคาถาบูชาพระขุนแผน อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สุนะโมทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ พอท่องเสร็จตนเองก็นึกถึงหลวงพ่อพอเข้าไปสอบก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตนเองในขณะที่สอบ กรรมการที่คุมสอบเขาถามคำถามมาความรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบคำตอบอยู่ข้างๆหู ก็เลยตอบไปตามที่ได้ยิน วันนั้นได้ยินอยู่ สามสี่ ครั้งก็คิดในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเพราะว่าบางคำถามก็ไม่รู้อาจจะตอบแบบไหนเหมือนกัน พอตอบครบทุกข้อก็ออกมาจากห้องสอบเวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมง คนที่คุมสอบเขาก็ประกาศผลสอบ ปรากฏว่าตนเองสอบผ่านและก็ให้เรามาเริ่มงานในวันจันทร์ ตนเองรู้สึกดีใจมากไม่คิดว่าจะสอบผ่านดีใจที่จะได้ทำงานจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยสำหรับตนเอง พอวันอาทิตย์จึงได้ไปกราบหลวงปู่แล้วก็เรียนท่านว่าได้งานทำแล้วเขาให้ไปทำงานวันจันทร์หลวงพ่อท่านก็ตอบว่าดีนักเป็นคำที่เป็นมงคลสำหรับตนเอง ตนเองได้รับความเมตตาจากท่านครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ถือว่าโชคดีมากสำหรับตัวเองที่มีงานทำหลังจากมาขอพรหลวงพ่อท่านก่อนที่จะกลับไปบูชาวัตถุมงคลเพิ่ม แล้วก็เอาน้ำพุทธมนต์ที่หลวงพ่อท่านทำไว้แจกลูกศิษย์ที่มาทำบุญไปกินไปอาบ เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากได้กราบหลวงพ่อท่านแล้วยังได้มีโอกาส พูดคุยกับลูกศิษย์ที่มากราบท่าน เล่าถึงประสบการณ์ชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็มีเพื่อนที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคนที่มากราบท่านบางคนมาเป็นครั้งแรกบางคนก็มาประจำ ยิ่งได้เห็นรอยยิ้มของท่านยิ่งศรัทธา หลวงพ่อท่านเป็นผู้เสียสละโดยแท้จริง วัดที่อยู่กลางป่าเขาไม่คิดว่าจะมีผู้คนศรัทธามากขนาดนี้ ก็จะมีลูกศิษย์ชอบถามหลวงพ่อท่านว่ามีคาถาขายของดีไหม พ่อท่านก็ตอบแบบง่ายๆท่านบอกว่ายิ้มหวานหวานพูดเพราะเพราะขายถูกถูก หลวงพ่อท่านว่าใครทำได้นี่ค้าขายดีนัก หลายคนที่ฟังแล้วก็นำไปใช้แล้วก็ได้ผล จริงอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกธรรมะง่ายๆไม่ลึกซึ้งอะไร แต่ทุกคนที่ฟังแล้วจะเข้าใจเป็นคติธรรมที่เป็นธรรมชาติมาก เหมาะสำหรับลูกศิษย์ทุกคนนำไปใช้กับชีวิตได้จริงๆลูกศิษย์ที่เดินทางมากราบหลวงพ่อก็มีหลายคนที่เดือดร้อนต่างกันไป บางคนก็เรื่องการงานบางคนก็เรื่องเงินบางคนก็เรื่องสุขภาพ หลวงพ่อทองสุขท่านจะบอกลูกศิษย์เสมอ ว่าคนเราถ้าหากไม่เจ็บป่วยนี่จะถือว่าโชคดีมาก แต่ถ้าหากเจ็บป่วยก็ต้องรักษาไปตามอาการที่เจ็บป่วย การป่วยนั้นมันมีหลายแบบป่วยจากโรคทั่วไป แล้วก็อีกอย่างก็คือการเจ็บป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ หลวงพ่อท่านว่าการเจ็บป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุนั้นเกิดได้หลายแบบ อาทิเช่นเกิดจากผีสางเทวดากระทำ หรือเกิดจากอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำ สิ่งลี้ลับเหล่านี้มีอยู่จริงมันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มี คนที่เจ็บป่วยจากการโดนคุณไสยมนต์ดำนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างจากคนทั่วไปอยู่หลายอย่างเช่นร่างกายผิดปกติไม่กินข้าวปลาอาหารนอนไม่หลับพูดจาไม่รู้เรื่อง สติไม่ดีไม่เข้าวัด ไม่ชอบทำในสิ่งที่ดีชอบอยู่คนเดียวถ้าชวนเข้าวัดทำบุญก็จะปฏิเสธไม่อยากไป มีลูกศิษย์ท่านหนึ่งมีอาชีพเป็นแม่บ้านทำงานอยู่ที่อำเภอพันทองจังหวัดชลบุรีชื่อคุณจันทร์ สามีคุณจันทร์เล่าว่า เมื่อก่อนเนี่ยคุณจันทร์เขาทำงานเป็นแม่บ้านเป็นคนขยันแล้วก็มีหน้าตาที่สวยไม่เหมือนปัจจุบัน ที่มากราบหลวงปู่วันนี้ ก่อนหน้านี้จันทร์เขาทำงานเป็นแม่บ้านกับเพื่อนอีกคน วันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบอกว่าไม่ชอบเจ้านายจะทำของใส่ แต่จันเขาห้ามเอาไว้บอกว่าอย่าทำเลยมันไม่ดี อีกอย่างเขาก็เป็นเจ้านายเราด้วยจันก็ห้ามเพื่อนอยู่หลายครั้งจนเขาไม่ทำของใส่เจ้านาย แต่กลับมาทำกับจันแทน หลังจากที่จันโดนกระทำคุณไสยจันก็เริ่มเปลี่ยนไป จากคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะกลับมีนิสัยดุดัน ไม่ยอมกินข้าวปลาอาหารถ้ากินอะไรเข้าไปก็จะอาเจียนออกมาจนหมด เป็นอาการที่ ผิดปกติจนเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่จันคนเดิมอีกต่อไป ชอบเก็บตัวอยู่ในห้องจนร่างกายผายผอมผอมแห้งไม่มีเรี่ยวมีแรง สามีคุณจันไม่รู้จะทำยังไงดีโชคดีมีคนรู้จักแนะนำให้มาหาหลวงพ่อทองสุขที่วัดหนองค้อ คนที่รู้จักเขาก็เป็นธุระพามา สามีของจันก็นับถือศาสนาคริสต์ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำแต่ด้วยใจที่รักภรรยาก็เลยยอมพาจันมาที่วัด พอจะชวนจันขึ้นรถมาที่วัดเหมือนเขาจะรู้จันวิ่งหนีสุดชีวิต เสร็จแล้วก็พากันวิ่งตามจนทันแล้วก็พาจันมาขึ้นรถยนต์ ขับรถเดินทางมุ่งหน้ามาที่วัดหนองค้อ โดยที่ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านจะอยู่วัดหรือเปล่าแต่ก็เสี่ยงดวงขับมาจนถึงวัด พอมาถึงที่วัดหลวงปู่ท่านกำลังรับญาติโยมอยู่พอดี พอท่านรับเสร็จก็พาจันลงมาจากรถเพื่อมากราบขอความเมตตาจากท่าน พอจะมากราบหลวงปู่จันก็ขัดขืนไม่อยากจะเข้าไปกราบต้องช่วยกันสามสี่คนพาเข้ามากราบท่าน ได้กราบเรียนท่านว่าจันไม่สบาย มีอาการเหมือนกับคนโดนคุณไสย หลวงปู่ท่านก็เมตตาพรมน้ำพุทธมนต์ให้จันก็กรีดร้องโวยวายครั้งแรกก็ร้องเหมือนเด็กร้องอยู่อย่างนั้นไม่ยอมออก หลวงปู่ให้ลูกศิษย์ไปขุดว่านกินผีมาให้ลูกศิษย์ก็รีบไปขุดว่านตามที่หลวงปู่บอกแล้วหลวงปู่ก็เอาว่านมาให้คนที่ป่วยกิน พอกินว่านเข้าไปผ่านไปสักห้านาทีจันก็อาเจียน แล้วก็กรีดร้องอีกครั้งคราวนี้บอกว่าอยากกินน้ำแดงถ้าได้กินน้ำแดงจะออกทางสามีของจันก็ไปซื้อน้ำแดงมาให้ พอเปิดให้จันก็บอกว่าไม่กินกูไม่ออกเจ้านายกูสั่งให้มากินอีนี่ถ้ามันไม่ตายกูก็ไม่กลับ หลวงปู่ท่านก็ให้จันกินว่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับน้ำพุทธมนต์ จันก็เริ่มสงบลงเริ่มมีสติคุยรู้เรื่องมากขึ้นแต่ก็ต้องนั่งนิ่งๆสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วหลวงปู่ท่านก็บอกว่า กลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ พอกลับถึงบ้านพอตกกลางคืนจันก็มีอาการเหมือนเดิมคือไม่นอน พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องพอวันรุ่งขึ้นก็เลยพาจันมาที่วัดอีกครั้งตามที่หลวงปู่ท่านบอก วันนี้มาแปลกไปกว่าเดิม จันพูดก้าวร้าวไม่เหมือนเมื่อวันที่ยังพอพูดรู้เรื่อง พอมาถึงกุฏิหลวงปู่แล้ว จันก็พูดขึ้นบอกว่าพระองค์นี้เก่งปราบผีเด็กได้วันนี้กูไม่ออกกูจะเอาชีวิตวันนี้ล่ะกูเป็นเสือสมิง ยังไงกูก็จะเอาชีวิตมันไปวันนี้ล่ะ หลวงปู่ท่านไม่ได้พูดอะไรท่านก็พรมน้ำพุทธมนต์ให้ จันก็กรีดร้องเสียงดังดิ้นไปดิ้นมาหลวงปู่ท่านก็ให้ลูกศิษย์ไปเอาว่านกินผีมาอีก แล้วก็ให้ดื่มน้ำมนต์พอได้กินว่านอาการก็เริ่มดีขึ้นหลวงปู่ท่านก็ยิ้มด้วยความเมตตา พอจันเริ่มดีขึ้น เสร็จแล้วก็ลากลับบ้านก่อนจะกลับหลวงปู่ท่านก็บอกว่า มาอีกสามครั้งก็หาย หลังจากวันนั้นก็มาติดต่อกันสามวันคือสามีของจันเคยพูดไว้ว่าถ้าหลวงปู่รักษาจันหายแล้วจะกราบหลวงปู่เป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เป็นครั้งเดียวเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกราบพระเลยสักครั้ง วันนี้จันหายเป็นปกติแล้วตนเองจะขอกราบหลวงปู่ตามที่พูดไว้ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นของลูกศิษย์คนหนึ่งที่เจ็บป่วยปัจจุบันหายเป็นปกติกลับไปทำงานได้แล้วครับแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติมีความสุขดีครับ ท่านที่สนใจติดต่อสอบ นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์พรายคู่